แม่สายนะโน่นนะคะสกายวอล์ก
ขี่ได้เหรอ
ขี่มาได้อุ้ยบอกขี่มาได้ อุ้ยบอกขี่มาได้ ฮะ
จ้าง
เจ้าซื้อ
หลัก
ฮับจ้างหลาก ฮับจ้างหลากอย่างใด
จัง
ฮับจ้างส่ง
คุณกร
ฮะ
มอง
เจ้าขึ้นปุ้นอ่ะขึ้นตีพ่อแม่ปุ้นนะแม่ ขึ้น แล้วก็
คุณแม่ถึงน้องว้าว
เจ้าจะเป็นแมงเว้าได้ที่เขาขึ้นท่านตะกี้น้องขึ้นไปไหว้พระแม่แล้วน้องจะได้ขึ้น เอาแม่ไว้ข้างล่างเอาแม่ขึ้นไปไง โอ้ยลูกชายคือของขวัญวันเกิดแม่ขอบใจมาก ซื้อลูกทอบคือสองโลอ่ะเดี๋ยวก็ไปหาซื้อพุ่นเอาไปเดินตลาดอยู่เนาะแม่เนาะคือมันเย็นๆก่อนเนาะมันค่ำเราต้องรีบแค่มานี่ก็คุ้มก็เลิกอย่างกาดมันมีเต้าค่ำปุ่นกะ มีกาดหน้าเตยเหรอ เดี๋ยวเขาถ้าจะไปไหว้พระธาตุก็รอเย็นก่อนไหว้มอนใครไปไหว้พระธาตุอยู่อย่า อืมฮะหันนะหันหน้ามานี่หน่อย ถ่ายรูปยิ้มตัว ยิ้มกะ <laughs> ส่งให้ลูกอายขอบใจของขวัญวันเกิดลูกชายทุกที่รักของแม่ นี่ปลามอนมาแอวเดี๋ยวมอน มอนจะใครได้อย่างก็ใครได้ผ้าสบายอย่างกับพี่เบลเลอร์แล้วเนาะ เนาะของแม่สายเนาะ เดี๋ยวเราหาซื้ออย่างดีเสียห้อยบ่ เสียห้อยก็มีเบลเลอร์เหมาะ อืมซื้อกินซื้อผลไม้เนาะ อยากผลไม้อย่างแม่สายนี่ ซื้อขนมไปไว้กินเนาะไว้คบกินเนาะได้ก่อ
มาก
มากแค่หม้อโอ้อันอย่างกับมากเดี๋ยวมื้อตอนเย็นๆเขาก็ไปเดินแอวเนาะเขารถไปจอดหลุมปุ่น ฮะเดี๋ยวก็ไปฝากไว้หันฝาก โดยท่อลูกท่อพี่ ลูกท่ออุ้ย <laughs> สกายวอล์กแม่สายตั้งนี่ตั้งแต่สกายวอล์กสกายวอล์กอันนะเนี่ยมันฮ้อนนะแม่ไปอยู่บนต้นไม้จะฮ้อนขนาดไหนเนาะ นั่นนะ ขนาดเขาอยู่หลุมเขาอยู่ห่มต้นไม้นะนี่อาศัยลมต้นไม้อ่ะ
ห้อง
เออ
หน้าหนาว
เออ ถ้าหน้าหนาวยังแค้นอีมอนว่า อุ้ย มอนมากล้าเอาชีวิตเข้าสิ
เป็นลูก
ฮะ
ลูกแม่ว่าติดเนี่ย
เป็นลูกแมงวาวติดเนี่ย อ่ะ
ที่
อันอย่างก็
เป็นที่
อืมแหละ อืมปุ่นประเทศพม่ากะ
เจ้า
นากาสีเนี่ย อืมสกายวอล์กแม่สาย ปู่ถ้าสตาร์ทรถอยู่ในรถก็รถเราจอดนี่รถกันไหนรถเรา นี่นี่กันนี่ นี่รถเฮาหันสีขาวหันน่ะ หันก็ หันน่ะเนี่ยขาวๆเนี่ยหันเอาหันน่ะ
เออนี่นะ
อ่า <laughs>
โล่งโหงเหรอ
เจ้ารถจอดห่มพอดีก็ได้ดีจอดห่มเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวแดดน่ะ
อืมเป็นอย่างบึดก่อนโอ้แดดแล้วมันตกตั้งเพตะวันตกตั้งเพ เพตะวันออก
ตก เรียกอ่ะ
เจ้าตกตั้งเพตกตั้งปุ้นตกตั้งปุ้น ตกปุ้นแม่ตกปุ้นตะวันตกปุ้น <laughs> เฮ้ย บักกึดนะน้องมาจะฮู้ว่ามันเป็นสกายวอล์กตรงนี้นะแต่เจ้าอู้กันอยู่เนาะคุยกันอยู่ว่าเออสกายวอล์กอะใครไปหันใครไปแอลสกายวอล์กวันนั้น อืม ถ้าใครมาอู้กับแม่ สองโลลูกท่อพี่ นี่นะ ขอบใจลูกชายให้ของขวัญวันเกิดคุณแม่ เดี๋ยวซื้อไปฮื้อเนอะลูกท้อ สองโล
เข้า
อืม เจ้า กูเตี้ยหันลูกเขาซื้อ ฟัง ดีก็
งวยงอนแดงแดง
ไหน
งวยสีเรีย
องุ่นกำใจ
ใช่
หน่อยน้อยๆหน่อยหยังที่ส้มๆเปรี้ยวๆกะ
ตรงน้อย
กะมอนแยกได้โดยนั่นกะ อื
จัก
มฮะ มูจักเดี๋ยวไปจี้ให้มอนก็ฮู้จักหน่อเดี๋ยวเขาไปหาบึดก่อนหาซื้อคำๆก็เดี๋ยวเขา ไปดิมอนใครเดินก็ป้ามอนเดินก็เดินแอวก็สกายวอล์กบนบนมอนไปก็อ๋อ
ไว้
รอบปุ้นนะรอบปุ้นแล้วมาเพ่นะ มอนไปมันกล้าขึ้นก็ว่าได
เข้า
มันกล้าขึ้นกัว
เข้าเดิน
หือ
ห้าห้องไหนไหนนั่น
มันบ่กล้าขึ้นมันกลัว พุ่นน่ะ นั่นน่ะโอ้ยมันบ่กล้าขึ้นมันกลัวว่ะ จวนมอนขึ้นมอนบ่ขึ้น นี่อยู่ห่มต้นไม้ เย็นเนาะอยู่นี่เย็นก็มอนว่า เย็นอืม อืม อืม เป็นละออนไปแอวกันแม่เนี่ยคือพ่อแม่ผู้ปกครองดูแล บนสกายวอล์กนะเดินเนี่ยเนาะเดินเนี่ยเนาะอันตรายอ่ะเนาะ อืมเปิดเลยประกาศ คือดูแลเจ้าเกิดมันตกมันอย่างนี้ก็มันเดินอ่ะเนาะเป็นหูใหญ่อ่ะเนาะเอาไปใส่ตะข่ายอยู่เหรอตะข่ายแก้วค่ะ เออใส่แก้วอยู่เหรอ ประกาศอืม